เกรชอาบน้ำให้น้องช้าง ภาพนี้ทำอึ้งหลายคนถึงกับต้องทัก เรียกได้ว่าดีกรีความสวยและความแซ่บต้องยกให้เขาคนนี้เลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกผิวออร่าอย่างเกรช กาญจน์เกล้าด้วยเศียรเกล้าเจ้าของหุ่นเป๊ะปัง สาวผู้ทุ่มเทมีวินัยในการออกกำลังกายอย่างหนัก ล่าสุดเกรชได้ขอผันตัวมาเป็นควานช้างเลี้ยงและดูแลน้องช้าง ที่ฟาร์มช้าง ภัทรา อิฟเอฟเฟนฟาร์ม งานนี้เกรชได้โพสต์ภาพของตัวเองที่กำลังอาบน้ำให้น้องช้างอยู่พร้อมแคปชั่นว่า Enjoy this Persian time with Mel ขวัญ and her son และเราก็อาบน้ำด้วยกันกิ๊กกิ๊กกิ๊กแฮชแท็กโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ โดยในภาพเกรชนั้นทั้งขาวแถมยังผิวดีมากๆ งานนี้ทำหลายๆคนถึงกับคอมเมนต์ทักเลยล่ะค่ะ เกรชอาบน้ำให้น้องช้าง ภาพนี้ทำอึ้งหลายคนถึงกับต้องทัก เรียกได้ว่าดีกรีความสวยและความแซ่บต้องยกให้เขาคนนี้เลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกผิวออร่าอย่างเกรช กาญจน์เกล้าด้วยเศียรเกล้าเจ้าของหุ่นเป๊ะปัง สาวผู้ทุ่มเทมีวินัยในการออกกำลังกายอย่างหนัก ล่าสุดเกรชได้ขอผันตัวมาเป็นควานช้างเลี้ยงและดูแลน้องช้าง ที่ฟาร์มช้าง ภัทรา อิฟเอฟเฟนฟาร์ม งานนี้เกรชได้โพสต์ภาพของตัวเองที่กำลังอาบน้ำให้น้องช้างอยู่พร้อมแคปชั่นว่า Enjoy this Persian time with Mel ขวัญ and her son และเราก็อาบน้ำด้วยกันกิ๊กกิ๊กกิ๊กแฮชแท็กโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ โดยในภาพเกรชนั้นทั้งขาวแถมยังผิวดีมากๆ งานนี้ทำหลายๆคนถึงกับคอมเมนต์ทักเลยล่ะค่ะ